สวัสดีค่ะนราธิวาสหนึ่งในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่อุดมไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ และเสน่ห์วัฒนธรรมของวิถีชีวิตของคนในพื้นที่ แต่ถ้าหากเรามองหาของฝากของที่ระลึกจากจังหวัดนราธิวาสแล้วก็ New Gen รักแดนใต้ขอพามาแนะนำร้านของฝากผลิตภัณฑ์ชุมชน ที่มาจากงานฝีมือโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ โดยใช้วัสดุตามธรรมชาติที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนราธิวาสที่นี่เลยค่ะ ร้านใบไม้สีทองอาจารย์สมมาตรค่ะ ใบไม้สีทองมีชื่อท้องถิ่นว่าย่านดาโอะนั่นเป็นพันไม้ที่พบในธรรมชาติ เป็นของล้ำค่าจากจังหวัดนราธิวาส จะพบได้แค่ในป่าบนเทือกเขาบูโด วนอุทยานน้ำตกปาโจ อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาสเท่านั้น ความสวยงามและแปลกมหัศจรรย์ที่มีถึง 3 สี คือ สีนาค สีเงิน และสีทอง ทำให้ใบไม้สีทองกลายเป็นใบไม้มงคลตามความเชื่อที่หลายคนอยากมีไว้ภายในบ้านเพื่อเป็นสิริมงคลซึ่งอาจารย์สมมาตรดารามั่นคือผู้ริเริ่มผลักดันให้ใบไม้สีทองมาทำเป็นสินค้า OTOP ประจำจังหวัดนราธิวาสที่จัดว่าเป็นของหายากที่มีความงดงามอันซีนหนึ่งเดียวในโลกเลยล่ะค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่เอกนะคะ เจ้าของผลิตภัณฑ์ใบไม้สีทองอาจารย์สมมาตรค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะอยากทราบว่าจุดเริ่มต้นของการเห็นคุณค่าใบไม้สีทองค่ะคืออะไรคะ
ก็คือเป็นใบไม้ที่มีอยู่ที่เดียวในโลกครับ อยู่ที่เทือกเขาบูโดน้ำตกปาโจเขามีชื่อว่าใบไม้สีทองย่านดาโอครับที่มีถึง3สีด้วยกันครับก็เลยเห็นว่าใบไม้ตัวนี้มันมีสีที่สวยงาม ก็เลยอยากให้มันเพิ่มมูลค่าครับโดยการมาทำกรอบรูปสวยงามครับเพื่อเป็นของขวัญของฝากของคนนราธิวาสครับผม
ถ้าหนูอยากจะเลือกซื้ออะค่ะ หนูควรเลือกซื้อสีอะไรคะ
ครับเป็นคำถามที่ดีมากใบไม้สีทองเนี่ยจะมีสีเงินสีทองสีนาคจะมีลักษณะสีของเขา1ปีจะมี3สีเพราะฉะนั้นน่ะกรอบเนี้ยใช้เวลา1ปีในการเก็บนะครับสีแรกเลยที่เราจะเห็นคือสีนาคคือจะเป็นสีช่วงประมาณกุมภาครับต้นปีพอกลางปีจะเป็นช่วงเมษาครับหน้าร้อนพอดีก็จะเป็นสีทองครับผมแล้วก็พอปลายปีเนี่ยหน้าฝนเนี่ยนราธิวาสเนี่ยจะมีฝน8แดด4คือทางใต้นะครับ8เดือนที่ฝนตกเนี่ยมันจะทำให้กำมะหยี่มันหลุดออกกลายเป็นเนื้อเงินสังเกตมันยังมีทองทองเห็นไหมฮะครับเพราะฉะนั้น3สีเนี่ยใช้เวลา1ปีครับผมแล้วก็เอา3สีเนี่ยมารวมในกรอบเดียวกันเพราะฉะนั้นกรอบนี้จะสุดยอดมากเลยครับผม
ถ้าหนูซื้อไปแล้วอะค่ะระยะเวลาในการเก็บรักษาค่ะภายในบ้านนะคะมันจะอยู่ได้กับเรานานกี่ปีคะ
อ๋อครับตัวนี้ครับเก็บได้ตลอดอายุงานของเขาเลยครับลักษณะของใบของเขาเนี่ย3สีเนี่ยเรามาทำแห้งก่อนเพราะฉะนั้นการทำแห้งคล้ายๆกระดาษตัวของกระดาษเนี่ย50ปีก็อยู่ได้จดหมายเก่าๆอะไรเงี้ยที่เราเก็บนะฮะใบไม้สีทองก็เช่นกันครับผมเก็บไว้ได้ตลอดอายุงานเลยครับผม
ขอบคุณพี่เอกมากๆเลยนะคะสำหรับความรู้เกี่ยวกับการเลือกซื้อใบไม้สีทองสำหรับวันนี้ค่ะ ใบไม้สีทองเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ OTOP ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดนราธิวาสที่กรมการพัฒนาชุมชนได้ให้มีการสนับสนุนในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสินค้าให้มีความยั่งยืนค่ะ
ใบไม้สีทองเป็นผลิตภัณฑ์ OTOP ของอำเภอเมืองนราธิวาสที่โดดเด่นนะคะ และก็เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดนราธิวาสนะคะ ในส่วนของพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองนราธิวาสเราก็ให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่ว่าจะด้านผลิตภัณฑ์ส่งเสริมในเรื่องของช่องทางการตลาดให้มากขึ้นนะคะก็คือช่องทางการตลาดทางออนไลน์ ซึ่งสามารถที่จะสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนเป็นอย่างดีนะคะ แผนดำเนินการในอนาคตนะคะของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองนราธิวาสนะคะ เราก็อยากสนับสนุนให้กลุ่มใบไม้สีทองกลุ่มอื่นๆ ซึ่งเรามีเครือข่ายอยู่ประมาณ 4-5 กลุ่ม ประสบความสำเร็จเหมือนกับกลุ่มของอาจารย์สมมาตรนะคะ และนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังมีกลุ่มที่โดดเด่นของจังหวัดนราธิวาสหรืออำเภอเมืองนราธิวาสเนี่ยก็มีอยู่หลายผลิตภัณฑ์นะคะ ประเภทผ้าต่างๆเนี่ยในผลิตภัณฑ์เหล่านี้เราก็จะสนับสนุนให้เขาเนี่ยมีศักยภาพ และก็มีช่องทางการตลาด สามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ใบไม้สีทองคือของขวัญอันล้ำค่าของพื้นป่าแผ่นดินไทย ถือเป็นความภาคภูมิใจของชาวนราธิวาสที่มีใบไม้สีทองเป็นอัศจรรย์ ช่วยสร้างอาชีพสร้างรายได้ บนความเกื้อกูลระหว่างธรรมชาติและชุมชนแห่งนี้ค่ะ และหากคุณผู้ชมต้องการหาข้อมูลที่เกี่ยวกับชุมชน ไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชน หรือสินค้า OTOP จากทั่วประเทศ เพียงแค่ติดตั้งแอปพลิเคชันคลิกชุมชน เราก็จะได้รู้ทุกเรื่องของกรมการพัฒนาชุมชนค่ะ หรือไปที่เว็บไซต์ otoptoday.com หรือถ้าอยากจะหาข้อมูลเฉพาะของสินค้า OTOP จังหวัดนราธิวาส สามารถไปที่ Facebook OTOP จังหวัดนราธิวาสได้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ